สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะ สาระน้อยๆ โม้เยอะๆนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ก็ว่ากันด้วยเรื่องราวพระกงพระเครื่องนะเนาะ <laughs> เบื่อกันหรือยังเนี่ยนะฮะ อืม ผมว่าจะวางมือแล้วนะฮะ ทำอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับ ทำคลิปแต่พระเว้ย <laughs> นะฮะ เป็นไงนะครับ สีสันดูสดใสสวยงามไหม ดูเหมือนจะเป็นพระใหม่ใช่ไหมนะ อันนี้ไม่ใหม่นะ นู้นปีหนึ่งกว่าๆนู่นนะครับ ปีหนึ่งกว่าเลย ที่แรกผมนึกว่าเป็นพระใหม่นะฮะ พอแกะซีลออกมามาส่องเนี่ย กลายเป็นเอ่อแต่ตัวเลขมันไม่ชัดนะ ไม่รู้ว่าหนึ่งอะไร นี่ หนึ่งอะไรเนี่ย อืม นี่ เอ้า <coughs> จะหนึ่งอะไรก็ช่างแถะ แต่ก็พูดไปตามข้อมูลที่เขาลงไว้นั่นแหละนะครับ อันเนี้ยนะฮะ พิมพ์นี้นะฮะ อันเนี้ยชื่อนี่ นาม นามรุ่นเนี่ยนะฮะ ชื่อรุ่นเนี่ย อ่า เรียกว่าชื่อดีมากเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกพระนะ พระพุทธมงคลนิมิต แต่เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พระเชียงมั่นนะ พระเชียงมั่นมหาลาภสมโภชเนี่ย ชื่อแบบ นามดีด้วยนะ น่าบูชาเลย อ่า อย่างมากเลยชื่อเนี่ยนะฮะ พระเชียงมั่น พระ เสียงเนี่ยไม่มีตื่นตอนเช้าเนี่ย พระเชียงมั่นนะฮะ พระเชียงมั่นมหาลาภสมโภชนะครับ นะครับ ก็สร้างขึ้นนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย ที่ระลึก ฉลอง ฉลองโบสถ์ใช่ไหมฮะ ที่ระลึกฉลองโบสถ์นะฮะ นะฮะ ที่ระลึกฉลองโบสถ์นะครับ วัด คตึกเชียงมั่นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับ วัดคตึกเชียงมั่นนะครับ จังหวัดลำปางนะครับผม ก็เขาก็เขาก็บอกว่าพระเครื่องรุ่นนี้นะฮะ ทำการอธิษฐานจิตนะฮะ ปลุกเสกนะ โดย หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสำนักสุสานไตรลักษณ์พระอรหันต์แห่งป่าไผ่นั่นแหละนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสก นะครับ ก็ เขาจะเรียก พระเชียงมั่นมหาลาภสมโภชบ้างนะครับหรือว่าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระพุทธมงคลนิมิตนะวัดคตึกเชียงมั่นปีสองห้าหนึ่งหก นะครับ ก็ ก็จะประมาณนั้นนะครับผม พุทธคุณนะครับคนเขาก็มีความเชื่อว่าก็คุ้มครองนั่นแหละนะครับคุ้มครองนะครับ โชคลาภ เมตตาโชคลาภเมตตามหานิยมอำนวยโชคลาภนี่แหละเพราะว่า หลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยอะไรนะพระปิดตา พระปิดตามหาลาภอะไรสักอย่างเนี่ยก็ ก็มีราคาสูงเหมือนกันนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเขมโกหลายๆรุ่นเนี่ย ราคาสูงมากนะครับแล้วก็ขยับราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะฮะขยับขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีประสบการณ์ นะครับ ทีนี้นี่ เมื่อ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะก็ราคาแบบเขาบอกว่าต้อง ต้องเช่าต้องเก็บ หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถอยลงมานะเออเขาเรียกว่าถ้าจะ เก็บนะเขาบอกให้เก็บ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถอยลงมาหรือเปล่าผมจำผมจำไม่ได้นะก็บอกว่ามันจะมีอยู่นะ ถ้าจะเก็บพระเครื่องของหลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยให้เก็บปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถอยลงมาอะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่ก็ อ่า ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เราจะเจอแบบปีไหนปีไหนอะเนาะนะครับแต่ว่าเขาก็บอกนะคนเขาเซียนเขาคนเขาแบบสะสมอะเขากระแสเขาอะสายเขาอะเขาบอกว่าเก็บปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถอยลงมานะครับอันนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบหกนะก็ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะก็เป็นการปลุกเสกนอกวัดนั่นแหละท่านก็ปลุกเสกหลายพิธีหลาย วัดอยู่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนอกวัดที่ท่านปลุกเสกนั่นแหละข้อมูลแล้วก็ โบโบชี้บอกว่าเป็นอย่างนี้นะฮะดังนั้นเนี่ย ก็แขวนได้สบายใจเลยนะครับนี่ นะสวยด้วยแต่ก็มีกระเทาะหน่อยนิดนึงไม่ใช่พระซ่อมมาหรือเปล่าเนี่ย มีรอยร้าวตรงเนี้ย นะพระน่าจะ ซ่อมหรือเปล่า ปรินิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเนี่ย มันไม่ได้ แตกออกนะแต่ว่ามันปริหรือเปล่า ลงกล้องก็ไม่เห็นหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่มีรอยรานมีรอยร้าวเข้ามานะแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้แตกออกทั้งหมดนะเป็นแค่รอย รอยร้าวเข้าไป นะเนี่ย นี่ นะฮะนี่ เป็นรอยเป็นรอยเข้าไปแต่ก็ไม่ได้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 หักครึ่งนะเป็นแค่รอยรานเข้าไปรานเข้าไปหน่อยๆนะครับนี่สีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยน้ำเงินคลาม สีออกน้ำเงินคลามหรือเปล่า สีน้ำเงินไหมเนี่ยสีน้ำเงินนั่นแหละออก น้ำเงินคลามคลามม่วงม่วงหน่อยอะเนาะสี นะครับ ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ มีหมุนเวียนนะครับมีหมุนเวียนใน ใน ในตลาดเหมือนกัน นะมีหมุนเวียนในตลาด นะครับแล้วก็สนนราคาเนี่ย นะฮะหลักร้อยกลางๆนะครับหลักร้อยก็ห้าร้อยบวกลบนะฮะห้าร้อยบวกลบไม่รู้บวกกันเท่าไหร่ไม่รู้ลบกันเท่าไหร่ นะครับก็อยู่ราวๆนี้นะครับผมราวๆนี้เลยนะครับห้าร้อย บวกลบนะครับบางเพจก็ดันดันไปถึงพันเพราะว่าปีพศเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ลึกนะพระดีปีลึกนะพระดีปีลึกพิธีใหญ่ นะครับส่วนมวลสารเนี่ยก็ไม่ทราบเขาไม่ได้ลงรายละเอียดไว้นะครับก็น่าจะเป็นผงพุทธคุณต่างๆนั่นแหละ นะครับ เป็นเอกลักษณ์อยู่นะเนื้อเนี่ยเอกลักษณ์เลยมันสะท้อนแสงนะพี่น้อง นะครับสะท้อนแสง เนื้อเนี่ย เป็นเอกลักษณ์เลยเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สะท้อนแสงยิบยิบยับยับอ่านะเห็นไหม นะครับปึ๊บอย่างนี้นะเอออย่างเงี้ยนะฮะก็ถามว่าน่าเก็บไหมน่าเก็บเพราะว่า ปีลึกแล้วก็ข้อมูลนะครับก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกด้วยเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยราคาก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น นะแล้วก็ไม่ได้ลงมากนะราคาลงก็ไม่ได้ลงมากนะครับเป็นพระดีเป็นพระ ก็เรียกมีประสบการณ์เยอะนะครับผมแล้วก็ของเก๊ก็เยอะนะที่เป็นแบบของหลวงพ่อเกษมออกจากวัด สำนักสงฆ์สุสานไตรลักษณ์เลยเนี่ยเก๊เยอะด้วยนะครับ <laughs> ดูยากมากไม่ใช่ดูยากมากก็เก๊เยอะ นะดังนั้นเนี่ยนอกวัดที่ท่านปลุกเสกก็ราคายังไม่ได้สูงมากนะครับผมก็ ใครที่ชื่นชอบมาเนาะสายหลวงพ่อเกษมเขมโกที่สีน้ำเงินหรือสีม่วงเนี่ยนะออกเสียงเพี้ยนๆหน่อยมีแบบเป็นประกายเงินด้วยนะก็ น้ำเงินน้ำเงินออกเสียงเพี้ยนก็นำเงินนั่นแหละนะนำเงินมาให้เรานั่นแหละนำเงินนำเงินหรือน้ำเงิน น้ำเงินเห็นไหม จะได้มีเงินไงเออเนาะนะ นะครับก็ออกเสียงเพี้ยนๆไปอย่างนั้นด้วย นะครับ ของเก๊มีไหมนะของเก๊ก็ยังไม่ได้เจอนะครับผมตอนนี้ของเก๊ไม่ได้เจอเพราะว่าข้อมูลก็ยังเขายังไม่ได้เผยแพร่เยอะแล้วก็ เขาเรียกราคาก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับก็เลยยังไม่ได้มีของเก๊สักเท่าไหร่ เนาะ นะครับ ก็ น่าแขวนน่าบูชาแล้วก็น่าสะสมนะฮะเป็นแบบคล้ายๆเป็น rare item สีผิวพระประเภทอย่างเงี้ยอย่างอื่นก็มีแต่ผงพุทธคุณเห็นไหม ถ้าเป็นพระแบบอย่างอื่นที่ทำเป็นรูปเหมือนไอ้พระองค์พระพุทธเนี่ยนะฮะส่วนมากเป็นผงพุทธคุณล้วนๆนะครับ ผงพุทธคุณล้วนๆเลย ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นทางทางด้านการจัดสร้างเป็นเอกลักษณ์กับพูดง่ายๆนะครับผม ก็ อ่าโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มานั่งโมต่อไปเบื่อหรือยังพระเครื่อง <laughs> เนาะนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ